กัน
ถ้าก่อน
มี
ถ้าก่อนย้อมเราก็ทำให้สีได้ไวขึ้น
ต้องมีเครื่องถูกไหมแล้วเข้าออกมา
แล้วมันก็จับตัวสีได้ไวขึ้น สารโมแดนมันจะเป็นตัวที่สตาร์ฟสีอ่ะ
ล็อกดาวน์ คือคือตั้งแต่ต้นไปได้เนี่ยไม่ยากอยู่แล้วแต่ว่า
กับตัวนำพาสี เราจะต้อง
อันนี้มีอะไร
สี
เพราะว่าไอ้
คะน้ำขี้เถ้า
น้ำสีใช่ค่ะน้ำสี
ย้อมสี
โคลน
ค่ะอย่างโคลนของจุจีหรือไม่ก็คือ
acid อะไรอะไรไทยเยอะแยะ
อันนี้อันนี้
ปริมาตรของ
แล้วสี
โคลน
โคลนค่ะ
สีมันจะ
ที่เรามาทำใช่มันไม่
แล้วก็สารส้ม
แบ่งไทยมันเป็น
balance กับน้
แล้วก็อันนี้
มหาศาล ถ้า
ำ
คือ
ไม่
ใช่
สารส้มอันนี้สารส้ม
ไม่ตัว
เยอะ
สารส้ม
หมดเลยค่ะ
มากเลยค่ะเพราะว่าการทำแต่ละครั้งมันไม่เหมือนกัน
อ๋อสารส้มหมดเลย
มันจะมีปลีกย่อย
ถ้าถ้าถ้าแช่ก่อนที่จะเอาไปย้อมก็คือใช้เวลา
และสีตัวนี้ยิ่งหนัก แต่ละตัวนี่ character มันไม่ไม่นิ่งด้วย
เหมือนกันค่ะ
แต่ผมว่ามันก็ทำได้แต่ว่ามันต้องใช้
แช่ไว้แล้วก็เอาไป
ใช่ แล้วก็มันก็มีปัจจัยต่างๆเลยว่า
แล้วก็ให้แห้งแล้วก็ไปตีกัน
ใจ
ผ้าที่เรานำมาทำอ่ะเรานำต้มหรือยังต้มเพื่อที่ว่าให้ลอกกาวหรือว่าลอกสารเคมีอะไรพวกนี้เพื่อที่ว่าน้ำสีมันจะไปแทนไอ้ตัวนี้ด้วยอย่างเงี้ยหลายอย่างค่ะหลายปัจจัย
ต้องเยอะเยอะ มหาศาลมากเลย ไปแบบ โหปั่นเลยนะ สี่สี่สิบหกปั่นแล้วก็เข้ามาวิจัยแล้วก็มานั่ง
น้องค่ะอันนี้พี่จะจุ่มอะไรดี
พี่สีอะไร
test เทียบอะไรอ่ะหา
สารส้มถ้าใส่ถ้าใส่สารส้มมันจะทำให้ใสขึ้น
process ที่เหมาะสม ใช้โอ้โหใช้เวลา process เยอะมาก
แจ่มขึ้นต้องใส่สารส้ม ใช่ได้
อ่ะสารส้ม
ก็ประวัติศาสตร์เรื่องสีมา
สารส้มค่ะใส่สารส้มเลือกหม้อไหนก็ได้
ไม่รู้ว่าไอ้ตัวริมสุดเนี่ยเป็นอะไรนะ
ใบแก้ว
ริม ใบแก้วอันนี้ก็คือ
ไม่มีใครยอม แล้วปัจจุบันนี้มันก็
อะไรคะนั่นน่ะ
ตรงกลาง
เทคโนโลยีมันก็กลายเป็นล้า
ฮะ
ที่ถัดจากใบแก้วเป็นอะไรเนา
สมัยไปแล้วแต่ยีนมันออกนะ
ใส่สารส้มค่ะสารทรายใส่สารส้ม
ะ สารส้ม
สมัยก่อนโลนึงสองสามพันพี่นะเดี๋ยวนี้โลสองโลร้อยเดียว
สาวน้อยนี่ไม่ค่อยเข้มเลย
ร้อยกว่าบาทร้อยบาทเมื่อก่อนผมขายโลสามพัน
สารส้มนี่ปริมาณความเข้มข้นแค่ไหนคะ
สีตัวเอ็กทีโลสามพัน
เขามีในปักกะตือค่ะที่เขาแจกให้เราอะ
เดี๋ยวนี้ร้อยเดียว
อ๋อโอเค
ค่ะ
โอเค
ครับเดี๋ยวต้องมาได้หมดครับ
อาจารย์ต้อง
ต้อง
รอให้มันเย็น
รอ ขอโทษนะคะขอโทษค่ะ
เย็น
อะไรนะยังไม่อยู่
ครับเย็นมาก
research ก็ research
ครับเย็นก็ถือว่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าใส่สารส้มมันก็จะทำให้สีขึ้นแต่ถ้าเกิดว่านี้มันก็จะออก
ดูหลายตัวก็ออกกัน
สารส้มโคลน แล้วก็ สารส้มโคลน
แต่นี้มันไม่ออกสีเลยนะคะ น้ำมัน
แล้วก็น้ำขี้เถ้า
พอถ้าถึง เย็นแล้ว
น้ำขี้เถ้า
เย็นแล้วจุ่มได้เลยนะคะ สีสีมันไม่ไปตีกับเขาใช่ไหม
สีมันไม่ค่อย
เออ ไอ้นี่ดีเนาะเนี่ยเนาะ
ขายก็ดีค่ะเวลาล้างล้าง
สีมันไม่ไปตีกับเขาใช่ไหม
ค่ะ
พวกนี้ค่ะลองเนี้ย
อะไรนะคะมันเย็นแล้ว
อ๋อ
เย็นแล้วเดี๋ยวก็เอามาแช่จะแช่
มันก็แห้งได้ไวขึ้น
ดีดีกว่าเก็บใส่ตะกร้าเนาะ
โคลนหรือแช่สาร
ใช่ค่ะ
ไม่สีมันจะไม่ออกไปกระทบคนอื่นใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
อันนี้สีสดสดเนี่ย กนิกา
ใช่สวย เย็นเร็วค่ะเย็นแล้ว
โอ้ กนิกาสี
ต้องให้มันเย็นก่อนไม่ใช่
ได้ละเป็นแม่สีเหลือง
เลยค่ะต้องให้มันเย็นค่ะ
ใช่